โรงเรียนบ้านย่าหน่อง ศูนย์เมืองจำปาขัน ตำบลจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ดเขตสอง ขอแนะนำโรงเรียนพอสังเขป โรงเรียนบ้านย่าหน่อง มีอัตลักษณ์โรงเรียนเพื่อรองรับการเป็นประชาคมอาเซียน ไปมาลาไหว้ ทักทายแบบสากล ผู้อำนวยการโรงเรียน นางเทียมรักษาธรรม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนแบบคละชั้น และควบรวมเป็นบางชั้น เพื่อลดปัญหาบุคลากรไม่เพียงพอ มีบุคลากรภาครัฐ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจำนวน สาม คน อัตราจ้างรายเดือนจำนวน หนึ่ง คน มีธุรการร่วมจำนวน หนึ่ง คน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน ยี่สิบสี่ คน ผลงานในงานศิลปหัตถกรรม นักเรียน ครั้งที่ หกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เด็กหญิงยานินศิลาเนน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผ้าปะติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เด็กชายไพบูลย์บุตรวิชัย และเด็กชายสุทธิชัยสุรนาถ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ชนะเลิศระดับเหรียญเงิน ประกวดวาดภาพระบายสีของนักเรียนพิเศษเรียนร่วม เด็กหญิงปาริชาติพิมพานิช นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนผ่านการคัดกรองกิจกรรมเขียนไทยเก่งยกห้อง เป็นอันดับที่ สี่ คัดกรองกิจกรรมคิดเลขเร็วเก่งยกห้อง เป็นอันดับที่ ห้า ของชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ระดับศูนย์เครือข่าย โรงเรียนบ้านยะหน่อง ได้ผ่านการรับรองในการประเมินรอบที่ สาม ด้านปฐมวัย จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา